ครับผมก็สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันปีใหม่ไทยหรือว่าวันสงกรานต์นั่นเองนะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนประสบความสำเร็จนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จดังหวังนะครับผมอ่าขอให้ Bitcoin และน้องๆพุ่งไปข้างหน้าอย่างรุนแรงเร็วๆนะครับผมก็ขอให้ Bitcoin ทะลุ สามสิบ ล้านบาทให้ไวๆเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูกราฟกันเลยนะครับก็สำหรับ Bitcoin ราคาไทยบาทนะครับก็หลังจากที่มีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในคืนเมื่อวานที่ผ่านมานี้นะครับก็ เป็นผลดีนะครับอย่างที่ได้บอกไว้จริงๆนะครับก็ส่งผลให้ Bitcoin มีการขยับตัวนะครับขึ้นไป เล็กน้อยแล้วนะครับก็ เป็นผลดีกับคริปโตอยู่นะครับผมมาดูตัว บี ที ซี นะครับ บี ที ซี Stochastic อาร์ เอส ไอ นะครับก็ขึ้นไปอยู่โซนบนนะครับก็ยังพอมีพื้นที่ที่จะซิกแซกอยู่ข้างบนอีกบ้างนะครับส่วน เอ็ม เอ ซี ดี นะครับก็ตัดกันขึ้นเป็นวันที่สองที่สามแล้วนะครับผม ก็มีแนวโน้มนะครับที่จะได้เห็น บี ที ซี นะครับทำฐานใหม่นะครับแล้วก็พุ่งขึ้นไปนะครับผมก็ครั้งนี้นะครับก็มองว่ามีโอกาสที่จะพุ่งไปต่อเลยนะครับก็ขอให้วิ่งอยู่ในกรอบราคาหนึ่งล้านบาทนะครับลงมาไม่เกินหนึ่งล้านบาทแล้วก็ เป็นการ test นะครับเป็นการเป็นการ test แนวรับนะครับแล้วก็พุ่งขึ้นไปต่อเลยก็ยิ่งดีนะครับผมก็มองว่า บี ที ซี นะครับมีโอกาสที่จะไปต่อนะครับก็ถ้าหากไม่ย่อเลยก็ยิ่งจะดีนะครับผมอ่าแต่ถ้าย่อลงมาก็อย่าต่ำกว่าหนึ่งล้านนะครับก็จะเป็นการดีมากนะครับผมเลขกลมๆไปเลยตัวต่อไปนะครับ LUNC นะครับ LUNC ก็มีการดีดตัวตามพี่ใหญ่ บี ที ซี ขึ้นมาตามที่ได้บอกเอาไว้นะครับจริงๆนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สี่ บาทนะครับผม ก็ Stochastic อาร์ เอส ไอ นะครับก็ขยับตัวขึ้นไปอยู่ในโซนบนนะครับก็เริ่ม ซิกแซกอยู่ในโซนบนนะครับส่วน เอ็ม เอ ซี ดี นะครับก็ตัดกันขึ้นเรื่อยๆนะครับและที่เป็นสัญญาณดีนั่นก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับใกล้จะตัดศูนย์เต็มทีแล้วนะครับเพื่อนๆก็มีโอกาสนะครับ ที่จะพุ่งได้นะครับในเร็วๆนี้ก็เป็นหนึ่งเหรียญนะครับที่น่าจับตามองในวันนี้นะครับรวมทั้ง บี ที ซี ด้วยนะครับผม ที่จะมีโอกาสพุ่งในเร็วๆนี้นะครับก็มองว่า LUNC มีโอกาสไปต่อครับตามพี่ใหญ่ไป ตัวต่อไปนะครับ ustc นะครับตอนนี้ก็ มีการดีดตัวขึ้นไป ในช่วงเมื่อวานนี้นะครับเป็นช่วงที่มีการประกาศ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับก็ขยับตัวขึ้นไปอย่างค่อนข้างจะรุนแรงกว่าตัวอื่นเลยนะครับผมวันนี้ก็ย่อกลับลงมานะครับก็อาจจะเป็นการ retest นะครับ เป็นการ retest ฐานนะครับผมก็ Stochastic อาร์ เอส ไอ ก็ขยับตัวขึ้นไปเรื่อยๆอยู่ในโซนบนนะครับส่วน เอ็ม เอ ซี ดี น่าสนใจมากเลยนะครับผมก็เป็นตัวที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวนะครับในวันนี้นะครับผมก็ ที่ผมเคยบอกไว้นะครับหากไม่หลุดแนว ศูนย์จุดศูนย์สอง USDT นะครับก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปได้นะครับตอนนี้ก็มีการดีดตัวพุ่งขึ้นไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับถ้าหากมีการย่อก็อย่าให้หลุดแนว ศูนย์จุดศูนย์สองสอง USDT นะครับก็มีโอกาสที่จะ พุ่งไปต่อเช่นกันนะครับวันนี้ก็วันสงกรานต์ก็เป็นทรงที่สวยงามเลยนะครับของกราฟในแต่ละตัวนะครับผม ส่วน shibainu นะครับเป็นเจ้าหมาอ่อนแรงนะครับ Stochastic อาร์ เอส ไอ ก็ค่อนข้างจะอ่อนแรงลงนะครับส่วน เอ็ม เอ ซี ดี นั้นก็ทำท่าจะตัดศูนย์นะครับแต่ตัดแบบหมดแรงนะครับผมก็น่าจะเป็นการย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับสำหรับการย่อตัวของ อ่า ชิบะนะครับก็อย่าให้หลุดแนว ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว หนึ่งศูนย์ห้า USDT นะครับจะเป็นการดีมากนะครับ หากไม่หลุดแนวนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะขยับไปต่อตามพี่ใหญ่ บี ที ซี ได้นะครับผมก็มองว่าชิบะนะครับอาจจะมีการ sideway เล็กน้อยนะครับ ก็รอพี่ใหญ่ บี ที ซี นะครับถ้าพี่ใหญ่ บี ที ซี พาพุ่งก็อาจจะได้ไปพร้อม บี ที ซี นะครับผม สำหรับดัชนีดอลลาร์ในวันนี้นะครับ ดี เอ็กซ์ วาย อ่า ดี เอ็กซ์ วาย ก็มีการย่อตัวลงมานะครับ Stochastic อาร์ เอส ไอ นะครับก็มีการย่อตัวลงมานะครับหักหัวลงมาแล้วก็ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี ถึงจะมีการตัดขึ้นแต่ก็มีการหมดแรงอย่างที่ได้พูดเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับ ก็ลุ้นให้มันหมดแรงนะครับอ่าการหมดแรงครั้งนี้นะครับยังยืนอยู่ในแนว หนึ่งร้อยหนึ่ง ได้นะครับ ก็ขอให้หลุดแนว หนึ่งร้อยหนึ่ง ลงมานะครับ ให้หลุด หนึ่งร้อย ไปเลยก็ได้ยิ่งดีนะครับผมก็ลุ้นนะครับ ดี เอ็กซ์ วาย ขอให้หลุด หนึ่งร้อย นะครับ หลังจากที่มีสัญญาณ sell มาอ่าประมาณ สอง สัปดาห์ได้แล้วนะครับ ผมก็ ขอให้ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นตัดลงอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ลากลงไปให้ยาวเลยนะครับ ก็จะเป็นการดีของ cryptocurrency นะครับ ก็มองว่า มีโอกาสที่จะย่อนะครับ และก็ขอให้ย่อลงมาเยอะๆด้วยนะครับสำหรับ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ ก็ มาสรุปนะครับกราฟคริปโตในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันสงกรานต์นะครับ หรือว่าวันปีใหม่ไทยนะครับ ก็ บี ที ซี นะครับ แนวโน้มนะครับ ก็น่าจะมีการทำฐานและไปต่อนะครับ ผมก็ลุ้นนะครับฐานครั้งใหม่นี้ก็ขอนะครับ อย่าให้หลุดแนว หนึ่ง ล้านนะครับ แล้วก็ไปต่อให้ได้นะครับผม ส่วน LUNC นะครับ ไม่หลุดแนว ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง นะครับ แล้วก็มีสัญญาณดีนะครับ ถือเป็นตัวที่น่าจับตามอง ในวันนี้นะครับผม ก็เป็น ตัวหนึ่งที่มีลุ้นที่จะพุ่งนะครับผม ส่วน ustc นะครับผมก็ลุ้นนะครับ แนวรับใหม่นี้ก็อย่าให้หลุดแนว ศูนย์จุดศูนย์สองสอง USDT นะครับ จะเป็นการดีนะครับ แล้วก็ พุ่งตามพี่ใหญ่ บี ที ซี ไปนะครับสามเหรียญนี้ก็น่าจับตามองในวันนี้นะครับผม ส่วน shibainu นะครับ ก็ลุ้นนะครับ อย่าให้แนว อย่าให้หลุดแนว ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ ก็ลุ้นอานิสงส์ของพี่ใหญ่ บี ที ซี นะครับ ถ้าพี่ใหญ่พา ดี ซี อ่าพี่ใหญ่ บี ที ซี พาขึ้นไปนะครับ ก็อาจจะได้เห็นน้องหมาขยับตัวตามขึ้นไปก็เป็นได้นะครับ ส่วน ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ ก็ลุ้นให้หลุด หนึ่งร้อย ไวๆนะครับผม ก็ เหรียญที่น่าจับตามองก็จะมีอยู่ สาม เหรียญนะครับ วันนี้มี บี ที ซี LUNC และ ustc นะครับเพื่อนๆ ก็ หากมี เหรียญไหนที่เพื่อนๆต้องการให้วิเคราะห์ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆเล่นน้ำสงกรานต์อย่างปลอดภัยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย